ครับผมก็ยังคงอยู่ที่สวนนาฏมณีอินทรีย์ฟาร์มนะครับในส่วนนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการปลูกต้นโกโก้ยังไงนะฮะเริ่มตั้งแต่การปลูกการดูแลบำรุงรักษาอย่างไร เนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นโกโก้กันว่าเขาปลูกแบบไหนได้ผลผลิตอย่างไรตามผมมาครับ ก็ด้านหลังนะตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นต้นโกโก้3 ปีเศษๆนะฮะเข้าปีที่ 4 วิธีการปลูก เรามีแม่พันธุ์ดีต้นพันธุ์ดีเราก็เอามาปลูกโดยการขุดหลุมอยู่ที่ 50 กว้าง 50 เซนนะครับลึก 50 เซนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปอิงตำรามากขอแค่ฝังมิดก็พอแล้วไม่ต้องลึกมากเพราะว่า รากของต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเขากินอาหารที่ผิวดิน ดังนั้นเขาจะแตกรากฝอยลงไป
อืม
ตามหน้าดินและก็ย่อยธาตุอาหารได้ง่ายขึ้นเนาะโดยใช้จุลินทรีย์หรืออินทรีย์วัตถุที่ผิวดินนะครับถ้าใครทำเกษตรอินทรีย์แต่ถ้าใครทำเป็นเกษตรเคมีเกษตรผสมผสานร่วมทั้งอินทรีย์และเคมีก็เหมือนกันครับผม
อืม
แค่เราขุดหลุมฝังพอให้ มิดถุงประมาณสักข้อหนึ่งก็พอแล้วเพื่อให้มีความลึกเพียงพอเวลาลมมาแรงๆ
อืม
ต้นไม้ไม่โค่นนะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว เราในเริ่มต้นเนี่ยควรจะมีสักหนึ่งปีนะฮะที่ว่าเราให้ร่มเงาเขาแต่ร่มเงาเขาแนะนำว่าเป็นร่มเงาที่กินได้ด้วยขายได้ด้วยควรจะเป็นกล้วยนะครับแต่ถ้าใครมีทุนไม่อยากมาดูแลตัดแต่งใบกล้วยพวกนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ใครมีทุนก็ใช้สแลมก็ได้นะครับสแลมดำประมาณ
อ่าฮะ อืม
50% นะครับก็ขึงไว้เพื่อ ป้องกันแสงที่แดดจัด หลังจากนั้นผ่านไป6 เดือนถึง1 ปีค่อยเอาออก เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยเรามีรายได้จากกล้วยเรา ตัดแต่งใบออกไปเขาก็จะค่อยๆสอนเหมือนกับค่อยๆเพิ่มแสงลงมา ต้นไม้ก็จะได้เรียนรู้ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะต้องรับแสงเท่านี้นะเท่านี้นะเท่านี้นะแล้วเขาก็จะแข็งแรงมากขึ้น หลังจากนั้น เราโตมาได้ระยะหนึ่งปีครึ่งนะครับเราก็จะเริ่มเห็นดอกแล้วพอเริ่มเห็นดอก
อืม
เราก็ต้องเริ่มตกแต่ง ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งที่มันเปื้อนเปรอะเกินไปมันรกเกินไปเดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งที่ว่าเห็นได้ชัดเลยครับเชิญครับ
อืม
เนาะก็ แต่งเพื่ออะไรเพื่อให้ต้นของโกโก้เนี่ยเขาไม่ เบียดเสียดเกินไปยิ่ง จากด้านหน้านะครับจะเห็นว่า เนี่ยกิ่งแขนงกระโดงเอยขึ้นมาใหม่มากมายก่ายกองไปหมด
อือฮึ
ยิ่งหนาแน่นมากก็ยิ่งเป็นแหล่งสะสมเรื่องของโรคพืชมาก
อือฮึ
อย่างเช่นที่เห็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดูก็คือเพี้ยนะครับ เป็นเพี้ยแป้งเพี้ย ที่ภาคชาวเกษตรจะรู้กันดีแต่ตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมตายไปแล้ว
อือฮึ อืม อ๋ออันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม ยังมีอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
ครับ เพี้ยเกิดจากอะไร อย่าเข้าใจว่าเขามาเกาะของเขาเองแต่ตัวพาหะจริงๆที่นำพาเพี้ยมาก็คือมด
อืม
นะครับ
อืม
มดต้องการ น้ำเลี้ยง น้ำหวานที่ได้จากเพลี้ยก็คือขี้เพลี้ยนะครับ
อือฮึ
พอมดได้มาเนี่ย มดก็พาเพี้ยขึ้นมาตามยอดอ่อนของ โกโก้ ยอดอ่อนของพืชทุกชนิดนะครับ
อือฮึ
พอขึ้นมาเสร็จ เขาก็ พาเพี้ยมาด้วย พอพาเพี้ยมาเป็นเพื่อน
อือฮึ
ให้คอยกินคอยอะไรให้เขาก็พอเพี้ยเขา ถ่ายออกมาเป็นของเหลวเขาเรียกขี้เพี้ยเนาะ
อืม
ก็เรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดการชะงักงันของโกโก้ ผลผลิตโกโก้เนาะ
จ้ะ
การเจริญเติบโตของเขาก็จะช้าลงโดยเฉพาะในปีแรกๆ แต่ถ้าเขาโตมาขนาดนี้แล้ว 3 ปีไปแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ เพราะว่าเขามี หลายกิ่งหลายยอดยังมีทางเลือกอีก จะเห็นใบปลุแบบนี้
ค่ะ
ขาดขาดฉีกๆอย่างนี้เกิดจาก แมลงปีกแข็ง
ค่ะ
พอบ้านผมเรียกแมงกีนูนไม่รู้ใช่หรือเปล่า ผมเรียกเองนะครับผมตรงเนี้ยเขาก็กิน
<chuckles> จ้ะ
ให้แมลงกินยังดีสักกว่าให้เพี้ยกิน เพราะยังเหลือ รูยังเหลือใบพื้นที่สีเขียวในการสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเพี้ยกินยอดเลย
อ๋อ
ยอดมันก็จะกุด แบบนี้ถ้าเกิดเขาเป็นยอดนะติ้งต่างว่าเขาเป็นยอดยอดเขากุดปุ๊บ
อือฮึ
การทอดยอดการแตกยอดสูงขึ้นไปอีกจะช้า เขาต้องใช้วิธีการแตกข้างขึ้นมา
อือฮึ
พอเขาใช้วิธีการแตกข้างก็จะเห็นได้หลายต้นครับ อันนี้เป็นเคสในการศึกษาได้เลย
ค่ะ
แล้วพอมันตก ไม่ใช่มันตกขออภัยพอเวลาเนี้ย โตขึ้นมาปุ๊บโอ้ ตัดแต่งอย่างไรทำอย่างไร อย่าไปคิดมากครับ
อ่าฮะ
เอาต้นประธาน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไว้เก็บ ใบไม้
<chuckles>
<laughs> ต้นประธานไว้ก่อน โตมาจากลำต้น
อือฮึ
อันไหนที่เราคิดว่าเราจะใช้ประโยชน์จากเขาได้
จ้ะ
เราเก็บไว้ แต่อันไหนที่ใช้ไม่ได้
อือฮึ
ก็ตัดทิ้งไป ไม่ต้องเสียดายครับ
อืม
บอกโอ้ยยิ่งมีหลายกิ่งยิ่งดี ไม่จริง
อือฮึ
ยิ่งมีหลายกิ่ง มากนัก
อือฮึ
ก็ทำให้กินปุ๋ยเยอะ
อ
พอกินปุ๋ยืเยอะ
ม
สารอาหาร ก็ไปเลี้ยงที่ลำต้น ไปอยู่ที่ใบไม่ได้ส่งไปที่ดอกที่ผล
อือฮึ อือฮึ
ก็ทำให้ดอกผลไม่เจริญเติบโตและก็ทิ้งดอกไปนะครับ อันนี้คือหลักการของพืชทุกชนิด นะก็ตัดแต่งเลยครับ อันนี้ตัดแต่งให้ดูเราจะได้ว่าใครที่สนใจในการปลูกโกโก้
อือฮึ
นะครับ จะได้จำไว้แล้วก็ เอามา ทำได้ในสวนของตัวเองไม่ต้องคิดเยอะ